หูอักเสบโรคที่คนเลี้ยงสุนัขต้องระวัง สุนัขที่มีช่องหูอักเสบนะครับ จะสังเกตได้ง่าย ๆ เลยก็คือ 1. น้องจะมีอาการเกาสะบัดหูบ่อยๆ เกาหูอยู่บ่อยๆ 3. หูมีกลิ่นเหม็นที่ชัดเจน 4. เมื่อไปจับที่หูก็จะแสดงอาการเจ็บหรือว่าดิ้นครับ 5. ถ้าดูจากภายนอกก็จะมีอาการบวมแดงรอบๆ ช่องหูนะครับ 6. มีคราบขี้หูที่ไหลเยิ้มออกมา อาการเหล่านี้นะครับคืออาการที่พอจะสังเกตได้ง่าย ๆ ในกรณีที่เป็นหูอักเสบ เริ่มมีอาการเหล่านี้นะครับรีบพาไปพบสัตวแพทย์ เพราะถ้าหากว่าเป็นหนักขึ้นมา ก็อาจจะถึงขั้นเดินเซหรือเบื่ออาหารได้ครับ มีสาเหตุที่ทำให้เกิดหูอักเสบหลาย ๆ สาเหตุดังนี้นะครับ อาจจะมีการเกิดสิ่งแปลกปลอมในช่องหูหรือเกิดจากไรหูหรือไรขี้เรื้อน ในช่องหูมีการอุดตันของขี้หู เนื้องอก หรือก้อนเนื้อนะครับ เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียในช่องหู ซึ่งพวกนี้นะครับก็จะส่งกลิ่นให้เราได้กลิ่นชัดเจนมาก อาจจะเกิดจากการทำความสะอาดในช่องหูที่รุนแรงหรือผิดวิธี สาเหตุเหล่านี้เราต้องป้องกัน ซึ่งการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการหมั่นสังเกตหูของเขาอยู่เสมอครับ และการหมั่นทำความสะอาด โดยใช้น้ำยาเช็ดหู เช็ดด้วยสำลีหรือคัตเติ้ลบัด ในการใช้น้ำยาเช็ดหูนะครับ จะช่วยทำความสะอาดพวกคราบเหนียวและสิ่งสกปรกต่างๆ ลดพวกเชื้อแบคทีเรีย และป้องกันแมลง รักษาสมดุลในช่องหูให้อยู่ในสภาวะปกติ ให้สุขภาพช่องหูของน้องหมา มีสุขภาพที่ดีนะครับ อย่าลืมเช็ดหูให้น้องหมาเป็นประจำนะครับ